สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม Metaverse รายการดูดวงชะตาลัคนา สิบสอง ราศีดูดวงชะตาตามวันเกิดดูดวง สิบสอง ปีนักษัตรตามหลักเกณฑ์โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์และโหราศาสตร์ไทยระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดดาวคำพยากรณ์ดูดวงชะตาเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินการวางแผนชีวิตของท่านในทุกๆด้านให้ดีที่สุดและโหราศาสตร์ไทยระบบสิทธิวิชาพลังเคลื่อนย้ายจักรวาลบูชามหายันวัตถุมงคลช่วยปรับเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นเป็นมหาละรวยเรียกทรัพย์โชคลาภในทุกๆด้านในด้านของการงานการเงินความรักและผ่าดาวเสริมดวงชะตาเพื่อสุขภาพที่ดีทุกวันบริการดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆดูฤกษ์ออกรถ ดูฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่ ดูฤกษ์เปิดร้านค้ากิจการ ดูฤกษ์แต่งงาน ดูฤกษ์ผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลดูเลขมงคลดูบ้านเลขที่และในช่องรายการนี้จะมีรายการการดูดวงชะตาต่างๆดูตามรายละเอียดบนหน้าจอเลยค่ะก่อนอื่นได้โปรดช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปกดติดตาม subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะคะ
แอม แอมแอมนะกล้องพร้อมไมค์พร้อมข้าวสารเสกพร้อม นะเออยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการนะครับดูดวงชะตารายวัน นะหันษามหาสนุก นะครับเออนะเพราะฉะนั้นก็ต้องต้อนรับ แฟนคลับ เอฟ ซี นะที่อยู่ต่างประเทศด้วย นะเออมีแฟนคลับ เอฟ ซี ของอาจารย์อยู่ต่างประเทศเยอะแยะเลย นะเป็นผู้สนับสนุน รายการของอาจารย์ตลอดทุกเดือน นะเออก็ต้องขอขอบคุณมากนะเออ Ladies and gentlemen นะ and boy แอดเกิล แอดเป่ายิ่งฉุบ แอดโอนเออนะต้อนรับทุกๆคนเลยนะครับ โอเค อันนี้ เดี๋ยวต่อมาเลยนะ จะมาพูดถึงนะครับดวงในวันเสาร์นี้ที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ แรมสามค่ำเดือนสี่ปีฉลู ในวันนี้เนี่ยห้ามทำการมงคลใดๆนะครับ ไม่ว่าคุณจะออกรถ ขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆเนี่ยนะ วันนี้ก็ห้ามทำการมงคลนะ เออเพราะถือว่าเป็นวัน วันอุบาท นะ เป็นวันอุบาทเนี่ยนะครับ <coughs> ให้เลิกไม่ได้นะ เออเพื่อให้คุณสวดมนต์ไหว้พระ ทำบุญปฏิบัติธรรมเข้าไว้ ก็จะเป็นมงคลในดวงชะตานะครับ เดี๋ยวลืมเขียน เนี่ยนะ โอเคนะคะ นะคะ มาสักแป๊บหนึ่ง โอ้ย <laughs> อันนี้ มาพูดถึงในเรื่องของความฝัน นะครับสำหรับผู้ที่ฝันหรือผู้ที่ช่างฝัน หรือยังไม่ได้ฝันนะในแลในแรมสามค่ำ ถือว่าเป็นความฝันที่เชื่อไม่ได้ เชื่อไม่ได้เลยนะเออก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากมายนะครับ อันนี้จะมาพูดถึงในเรื่องของการนุ่งผ้าชุดใหม่ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเออก็มีอาจจะมีบางคนนะเป็นส่วนน้อยนะ บางทีไม่เข้าใจนู่นนี่นั่นนะพูดไม่เข้าใจนะหรือสมองคุณมันสมองคุณไม่รู้เรื่อง หรือฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องนะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนุ่งผ้าชุดใหม่คุณไม่เข้าใจเหรอ <laughs> แม่ <coughs> นุ่งผ้าชุดใหม่ในวันเสาร์อ่ะจะเกิดความเศร้าโศกเกิดโรครำคาญแล ใส่ชุดเก่าไปก่อนถ้าคุณมีชุดใหม่นู่นนี่นั่นก็ค่อยเอามาใส่ ใช่ไหมเออสระหัวใหม่หรือว่าสระหัวใหม่คุณไม่เข้าใจอีกว่าสระหัวใหม่คืออะไร สระหัวใหม่ดีครับสัพพะปาสิทธิแล เออ นะตัดผมใหม่ ตัดผมใหม่บางคนยังไม่เข้าใจอีกแหม มันสงสัยต้อง สอนแบบอะไรนะกอไก่ถึงฮอนฮูกนะกอเอ๋ยกอไก่กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเราชาขอขวดของเราขอขวดของเราขอควายเข่านาขอคนคอระฆังคำฝาก ขอคนคอระฆังคำฝากงองูใจกล้าจอจานใช้ดีอันชอชิงมาสีสังอะชอช้างมาวิ่งหนีอะขอขวดมาพึ่งดี <laughs> แม่หรือไม่ โอ้ยจริงๆเลยนะเออเราพูดแล้วเขาเข้าใจแล้วนะใช่ไหมก็ยังมีบางตัวไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่นี่ก็ไม่รู้เป็นยังไงนะ ตัดผมใหม่วันเสาร์สัพพะปะสิทธิแลนะครับ เออ ตัดเล็บ ตัดเล็บเข้าใจไหมเดี๋ยวไม่เข้าใจอีกตัดเล็บวันเสาร์เจ็บป่วย นะทาน้ำมันในวันเสาร์เนี่ย ก็ถือว่าสัพพะประสิทธิแลด้วยเช่นกัน นะในดวงชะตา เออไม่ต้องตัดเล็บตัดผมมันไปตัดให้เรียบร้อยนะ อันนี้ <coughs> เดี๋ยวต่อมาเลยจะมาถึงเสี่ยงเซียมซีประจำวัน นะครับเซียมซีประจำวันเนี่ยให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน นะตั้งจิตอธิษฐาน มีสมาธิ มีสติแล้วก็ต้องมีสตังค์ด้วย สติคืออะไรปัญญาสมาธินู่นนี่นั่น สตังค์คืออะไรการเก็บหอมรอมริบเออคุณก็ต้องเก็บเก็บบ้างนะตังค์คุณนะนะ ถ้าไม่มีตังค์นี่คุณก็บอจี้ก็ถือว่าแย่แล้วนะ เออคุณจะไปขอความช่วยเหลือใครเนี่ยไม่ได้ถ้าคุณไม่มีตังค์นะนะ เอออันนี้ เดี๋ยวต่อมานะ ให้คุณอธิษฐาน นะครับคุณอยากขออะไรขอเลยขอเงินได้เงินของานได้งาน นะ ขอโชคลาภก็ขอให้คุณได้โชคลาภนะครับ นะ สาธุใครทุกข์ก็ขอให้พ้นทุกข์ใครได้สุขก็ขอให้ได้สุขยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไป นะใครอยากได้เงินขายที่ขายทางขายทรัพย์สินต่างๆสมหวังในทุกการณบัดนี้สาธุ พุทธสังมินะชาลิติพระศิวลีเถระพระอรหังสัพพะราพังประสิทธิเต ระมี เป้ง เออนะ <coughs> ให้คนอื่นด้วยก็ต้องให้ตัวเองด้วย คือบางคนก็มีคนมาถามนะว่า เวลาสวดมนต์ไหว้พระเนี่ย ต้องกวดต้องต้องต้องอุทิศบุญที่ทำเนี่ยให้กับตัวเองก่อนไหม หรือว่าแผ่ไปก่อน เออ มันก็มีนะตำรามเยอะสำนักก็เยอะ บางสำนักบอกอุทิศไปก่อนค่อยตัวเองบางสำนักบอกให้ตัวเองก่อนแล้วค่อยอุทิศ คือมัน <laughs> แล้วแต่นะเออแต่ของอาจารย์เนี่ยก็บอกว่าอ้าวตรวจเสร็จปุ๊บอ้าวอุทิศบุญให้กับตัวเองก่อนเอาก่อนเลยทั้งหมดเลย พอเสร็จแล้วคุณก็แผ่เลยยังไงก็ต้องแผ่อยู่แล้ว มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมายนะ เออบางสำนักมันเยอะแยะไปหมดนะ อันนี้ เดี๋ยวต่อมาเพราะฉะนั้น ซี เอ็ม ซี ได้ใบที่ยี่สิบสองอยู่โชว์ยี่สิบสองก่อนลืมนะ เออบางบางวันก็ลืมโชว์เหมือนกันนะ จ่องจ่อง นะ โชคชะตาของท่านในช่วงนี้อยู่ในช่วงเกณฑ์ที่ดี นะครับเออดวงชะตาคุณจะต้องปฏิบัติอย่างมีสติอย่างที่บอกก็ต้องมีสตังค์ด้วยนะ เออเพราะคุณก็สามารถที่จะผ่านพ้นกับปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ ในดวงชะตาของคุณ นะครับสิ่งที่คาดหวังหรือปรารถนานี่ก็จะเดินเดินไปได้ด้วยดีสำเร็จดี เยี่ยม นะในเรื่องของความรักก็ถือว่าอยู่ในช่วงเวลาที่ดี นะครับแต่คุณไม่ควรที่จะทำอะไรถึงขัดต่อศีลธรรมผิดศีลผิดธรรม เพราะฉะนั้นรักษาศีลเข้าไว้ดีสุดศีลห้าข้อเอาห้าข้อก่อน เออห้าข้อก่อน <coughs> นะดีคือดีไม่ดีก็คือไม่ดีใช่ไหม เอออย่างเช่นเนี่ยถ้าใครเนี่ยนะ มาติดตามคลิปของอาจารย์เนี่ยนะดูเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติตัวให้ดีไม่ว่าคลิปไหนก็แล้วแต่ใช่ไหมเออก็พูดตรงๆอยู่นี่แหละนะคือบางคนถ้าคนไม่ถูกจริตกับอาจารย์นี่คุณก็พูดไม่ต้องมาติดตามไม่ต้องมาดูนะไม่ถูกจริตจะก้านนู่นนี่นั่นคุณก็ไปดูช่องอื่น นะบางคนบอกก็ไม่ชอบอาจารย์หัวเราะ <laughs> แม่อะไรนักหนานี่นะเออไม่ต้องพูด คุณไปดูช่องอื่นไปอย่าไปอย่ามาพิมพ์งงงิงงงัง มาพูดเหน็บแนมเสียดสีเอาสีข้างคูดจนแหมทุเรศทุลังไปหมดนะเพราะฉะนั้นถ้าคนชอบก็มาดูนะครับใครไม่ชอบก็ไปที่ชอบที่ชอบโอเคนั้นเองนะเดี๋ยวน้ำสาดไปฟ้าบ นะบางทีก็แผ่เมตตาให้กับสัมภเวสีนะเออสัตว์เพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เออเนี่ยก็กวดน้ำฟั่มขันไปนะอุทิศบุญไปเอออันนี้เดี๋ยวต่อมามาพูดถึงในเรื่องของการงานการงานของคุณในช่วงนี้ก็จะได้รับผลกำไรที่งามจริงๆงามเยิ้มหยดย้อยในเรื่องของงานของคุณ นะอันนี้ก็จะพูดถึงในเรื่องของการสมัครงานนะครับคือการสมัครงานถ้าคุณอ่อนน้อมถ่อมตนนี่นะยังไงคุณก็ได้งานอยู่แล้ว มีที่ไหนถ้าคุณไปสมัครงานแล้วแข็งกระด้างแข็งกระทื่อเชิด ยืดยืด ใครเขาจะไปเอาคุณ นะ คุณไปสมัครงานคุณต้องอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้โอ้ยมีสัมมาคารวะแล้วเวลาคุณไปสมัครงาน ถ้าคุณแข็งโอ้เชิดยศแหมเด่นโอ้โห ไม่เห็นหัวใคร ไม่มีใครก็เอาคุณหรอกใช่ไหมเออ ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของคะแนนสอบของคุณในวันนี้เนี่ยนะก็ถือว่าคะแนนสอบก็ก็ดีนะคะแนนสอบคุณ ก็ดีเยี่ยม ดวงชะตาด้านสุขภาพถามเรื่องโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่นี้ เออจะหายเป็นปกติไหมถ้าคุณไม่ปกติคือถ้าคุณดูแลสุขภาพร่างกายอย่างสม่ำเสมอ นะดวงคุณยังไงก็หายเป็นปกติอยู่แล้ว โรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับโรคทางเพศสัมพันธ์ โรคกระเพาะอาหาร โรคลำไส้ นะแล้วก็โรคปอดเออในดวงชะตาเนี่ยว่าอ่ะอาจารย์โรคลำไส้คืออะไรลำไส้สิวะ <laughs> แหมมันเป็นมุกใช่ไหมเออบางทีจะหยอดมุกนิดมุกน้อยใช่ไหมแฟนคลับของอาจารย์อยู่ต่างประเทศหลายคนนะเออบางทีก็มีสามีมีผัวเป็นคนต่างชาติบางทีก็ฟังคนต่างชาติเขาบอกเขาก็เล่าให้ฟังเขาบอกเอ๊ะ หัวเราะอะไร <laughs> ฝรั่งไม่รู้หรอกหัวเราะกิ๊กกิ๊กกักกัก <laughs> นะเออก็ขอให้หัวเราะวันละนิดจิตแจ่มใสนะหัวเราะมากๆขอให้รวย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  นะเออขอให้ถูกลอตเตอรี่นะเพราะฉะนั้นดวงชะตาคนเนี่ยนะคือหลายคนที่มาดูดวงอาจารย์เนี่ยบางคนบอกทุกข์โอ้ย โอ้ยพออาจารย์เห็นดวงโอ้ยมาไม่ต้องคิดมากไม่ต้องเครียด คุณรวยแน่นอนคือคนที่เกิดปีหนึ่งสี่คือประมาณนี้นะหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก ประมาณนี้ที่ที่จำจำได้นะเออถ้าในช่วงปีหกห้าหกหกหกเจ็ด คุณต้องรวยแน่นอน รวยสองเท่าคูณสอง แต่ถ้าคุณ ไม่รวยนะแหมไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว แสดงว่าคุณเนี่ยดวงคุณเนี่ยบอจี้บอไม่ไกลบอไม่มีบุญเลย ไม่มีเลย <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยนะเออกูก็ต้องเร่งในการ สวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมก็จะเป็นมงคลในดวงชะตา บางคนขี้เกียจคนไทยโคตรขี้เกียจเลย นะบางทีเนี่ยชอบแบบง่ายๆเอาแบบง่ายๆโอ้ยสาธุแหมบางคนสวดมนต์ทีนึง จะเอาเป็นแสนเป็นล้าน <laughs> คือคุณไม่เห็นเหรอพระเกจิอาจารย์แต่ละคนเนี่ยนะเขา คือใช้เวลาในการบำเพ็ญปฏิบัติเนี่ยนานสักขนาดไหน ฮะแล้วบางคนมนุษย์ปุถุชนเป็นใครเนี่ยนะกะที่จะแบบขอทีเดียวแล้วได้เป็นแสนเป็นล้านเนี่ย มันมีที่ไหน ใช่ไหมเออเอาง่ายเขาว่าขี้เกียจอะนะ คือเราบอกให้สวดมนต์เหมือนจำจีจำใจ โอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะเออบางคนบอกอุ้ยฉันขอไปเอาเอานี่ไหม สำนักนี้บอกดีสำนักนี้บอกดีเอามาบูชา แบบขอเอาบูชาแบบเอามาแบบทีเดียวแล้วรวยเลยเงี้ยมีที่ไหนมีไหม <laughs> รวยเลยนะโอ้โห มันก็ต้องใช้ระยะเวลานะครับมันไม่ใช่ว่าง่ายๆนะมันก็มีเหมือนกันนะบางคนซึ่งแบบโอ้โหงี่เง่าซะเหลือเกิน นะ อันนี้ <coughs> เดี๋ยวต่อมาจะมาพูดถึงในเรื่องของปรากฏการณ์ผ่าดาว todayนะครับในดวงชะตาเนี่ยนะ วันนี้สีที่ควรเว้นให้เว้นสีเขียว เขียวเป็นการากินีไม่ดีนะครับในดวงชะตาเนี่ยนะสีที่ดีประจำวันก็จะมีสีม่วง สีฟ้าสีแดงสีชมพูสีดำเป็นต้นนะ งั้นสีที่ดีที่สุดในวันนี้เลยก็คือสีฟ้า สีฟ้าครามเสน่ห์สดใส นะ สีที่รองลงมาก็คือสีชมพูได้ นะ สีแดงได้นะครับ อัญมณีก็คือเพชร เพชรลิเก เพชรนะ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณ ถ้าใครใส่ชุดลิเกใส่เลย แล้วก็ขายของลำเพลงเพลง เต็ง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  นะ ใส่ชุดลิเกใช่ไหม แล้วก็ไลฟ์สดขายของ นะ หรือถ้าคุณ ขายตามข้างทางอะไรก็แล้วแต่ใส่ลำเลยนะ สิบนิ้วคำนับ กาบแทบหัวกระบาล <laughs> แม่ โอ้มันจะมุกเก่าๆมุกเดิมๆมันนะ เออ ก็ต้องไปหาวิดีโอเก่าๆมาเปิดดูเปิดฟังนะ <coughs> นะ มีที่ไหนที่ไหนยังขาย อ่า เครื่องเปิดวิดีโอมีไหม เครื่องเปิดวิดีโออาจารย์มันเสียแล้ว นะ <laughs> อันนี้ ต่อมา อันนี้พูดถึงสีอัญมณีไปแล้วนะ เออ ไม่มาดูตามวัน คนเกิดวันพุธกลางวันไม่ดีนะครับ ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะ คนที่ดีที่สุดคน คนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์เดี๋ยวคุณจะมีโชคลาภประสบผลความสำเร็จสมหวังที่ดีนะครับ คนเกิดวันอาทิตย์มีกระตังมีเงิน คนเกิดวันจันทร์คุณต้องใช้ทักษะ วิชาการเฉพาะทางความรู้ความสามารถของคุณน่ะนะ ให้ดีที่สุด คนเกิดวันทาวันอังคารเนี่ยนะจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีในดวงชะตา ต่อมาคนเกิดที่วันวันเสาร์คิดมากนู่นนี่นั่นเว้ยก็อย่าไปคิดมากต่อสิ่งใด ใช้ธรรมะข่มใจเข้าไว้ดีที่สุด ซิมหลิ่งเลี้ยงนะเหลาเอี้ยปอหอ ต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีให้ระวังปัญหาด้านสุขภาพ เกี่ยวข้องกับ กระเพาะอาหารลำไส้สมองตับนะครับเออแล้วก็ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความคิดความอ่านด้วยนะ สุขภาพร่างกายก็ต้องระวังนะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางคืน คุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดี มีคนให้ความเคารพยำเกรงคุณนะ ครบแล้ว <coughs> นะ เพราะฉะนั้นทิศที่ดีที่สุดคือทิศเหนือ แล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เป็นทิศเศรษฐีครับ เออ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีโอกาสเนี่ยนะ หรือสามารถเลือกบ้านได้ เลือกบ้านที่อยู่อาศัยได้ หันหน้าทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ หรือถ้าไม่อย่างนั้นก็ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ นะ อันนี้ถือว่าเป็นทิศที่ดีสำหรับบ้านของคุณเลย นะ ในดวงชะตาเนี่ยนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยปรากฏการณ์ดวงดาวในวันนี้ก็จะมีเฉพาะดาวพระอาทิตย์นะนะ พระอาทิตย์ยังติดพิษนาคอยู่ อาทิตย์ยังไม่ดีนะครับ ฉะนั้นต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะ ดวงชะตาหลายคนก็เริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่ในวันที่ สิบสาม ที่ผ่านมาไปจนถึงสิ้นเดือนเอาประมาณนี้ สิบสาม ถึงสิ้นเดือนนี้ คุณต้องรวย มันต้องมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณ สำหรับคนที่มีบุญเต็มเปี่ยม นะครับ นะเพราะฉะนั้นคุณต้องเร่งเลยสวดมนต์ไหว้พระคุณมีพระคาถาของอาจารย์นี่คุณสวดเลย มีโอกาสรวยนะวันละเก้าจบนะครับ โอเค อันนี้มาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษ ชาวราศีเมษดวงคุณในเรื่องของการงานวันนี้ก็ถือว่าดี มีบริวารช่วยเหลือสนับสนุนได้เป็นอย่างดี ส่วนในเรื่องของการเงินดีความรักแฮปปี้มีความสุขนะครับ ต่อมา คนที่ชาวราศีพฤษภ <coughs> ชาวราศีพฤษภวันนี้คุณก็จะมีในเรื่องของการงานที่ดี นะครับแต่ดาวการเงินเสียมีรายจ่ายนะในดวงชะตาของคุณ จ่ายนู่นจ่ายนี่นะครับส่วนในเรื่องของความรักก็สามารถพูดคุยกันได้นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี เมถุนชาวราศีเมถุนเนี่ยนะในดวงชะตาของคุณเนี่ยโอ้ยวันนี้การงานอาจจะมีเกณฑ์การเดินทาง นะความรักก็อาจจะได้รับการติดต่อสื่อสารทางไกลมาก็ได้นะครับส่วนในเรื่องของดาวประจำตัวคุณไม่ค่อยดีระวังปัญหาในเรื่องของงานนิดนึง นะครับ ต่อมา คนที่เกิดราศีกรกฎ ราศีกรกฎให้ระวังในเรื่องของเครดิตชื่อเสียงในเรื่องการถูกใส่ร้ายใส่ความนิดนึงนะในด้านของการเงินวันนี้การเงินก็ถือว่าดีนะครับต้องให้ระวังในเรื่องเครดิตอ่ะนะ ส่วนในเรื่องของความรักก็พูดคุยกันได้ด้วยเหตุด้วยผลนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี <coughs> สิงห์ สิงห์เนี่ยการงานคุณยังมีปัญหาอุปสรรคอยู่ยังไม่ดีและไม่ควรเสี่ยงโชคนะ ในเรื่องของสุขภาพก็ต้องดูนิดนึงนะแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร ในเรื่องของความรักระวังในเรื่องของอารมณ์นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี <coughs> กัน กันนะในดวงคุณดาวจันทร์ยังกุมลัคนาอยู่นะเพราะคุณก็จะมีโชคลาภมีสิ่งที่ดีมีคนมารักมาชอบ นะเออในเรื่องของ อ่าการงานดาวประจำตัววันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่การเงินก็ถือว่ามีรายจ่ายนะ สามารถเสี่ยงโชคได้ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ตุลการงานคุณยังจะมาอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับในเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยนะครับดาวอังคารในวันนี้ก็มีโอกาสที่จะมีเงินมีทองเข้ามานะ เออต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิก พิจิกเนี่ยดวงชะตาของคุณในเรื่องของการงานดีมากมั่นคงนู่นนี่นั่นเออดวงคุณการเงินวันนี้ก็จะมีเงินมาจากทางไกล นะแต่ให้ระวังปัญหาเพื่อนนิดนึง นะครับคุณอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคนที่อายุน้อยกว่านะ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ราศีธนูอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับครอบครัวญาติพี่น้องนู่นนี่นั่นต้องระวังนิดนึง ส่วนการเงินก็มีโอกาสได้เงิน นะครับในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร ชาวราศีมังกรดวงคุณในวันนี้เนี่ยนะครับจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีมีโชคลาภ คือคุณก็ต้องมีสิ่งที่ดีๆเข้ามานะนะแต่ว่ามันก็อาจจะอึดอัดนะครับ ในดวงคุณเนี่ย ระวังในเรื่องของเพื่อนเพื่อนไว้ใจไม่ได้นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม กุมวันนี้นะมีโอกาสได้เงินจากทางไกลนะครับในดวงชะตานู่นนี่นั่น การงานระวังความเสียหายนิดนึงนะพอคุณได้เงินมาก็มีรายจ่ายรออยู่ด้วยเช่นกัน ต่อมา ชาวราศีมีน ราศีมีนให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนิดนึงนะครับในดวงชะตาความรักมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันไม่ค่อยดีนะนะดวงคุณการงานต้องคอยเป็นค่อยไปดีที่สุดนะ โอเคครบสิบสองราศีแล้วเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติมว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้ จะเป็นเช่นไรบ้างนะครับ <coughs> ชึบ นะใบที่หนึ่งนะครับ กลัวเครื่องดับ ใบที่สอง ใบที่สามโอเคให้เวลาสิบวิแล้วเริ่มเช็คของชาสี่งอชิปเปิดก็จับนะคุณเลือกไพ่ใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ฟ้า สองดาบนะครับคือในดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์การเจรจานู่นนี่นั่นสัญญาอาจจะล่าช้าไปบ้างแต่ก็สำเร็จนะครับในเรื่องของการเงินของคุณก็อาจจะได้เรื่อยๆนะเออส่วนในเรื่องของความรักคุณอาจจะมีแนวโน้มไปตกหลุมรักคนที่มีเสน่ห์นะครับ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่สองวันนี้คุณได้ฟ้า เด็กถือถ้วยเออในดวงชะตานะงั้นดวงคุณเนี่ยช่างคิดช่างฝันงานด้านบันเทิงดีในดวงชะตาการเงินก็อาจจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะส่วนในเรื่องของความรักจะแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่รีบร้อนนะครับ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่สามวันนี้คุณได้ปั๊บ The Tower เออ งั้นดวงชะตาคุณเนี่ยการงานของคุณก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้างต้องรอบคอบ ในเรื่องของการเงินนะครับก็อาจจะมีรายจ่ายนะ ความรักจะพบรักแบบกระทันหันโดยไม่ได้นัดหมายมาก่อนเออ โอเคอันนี้ครบสิบสองราศีแล้วนะครับถ้าท่านใดสนใจดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดเนี่ยก็ติดต่อมาได้ นะแล้วก็รอคิวนิดนึง นะครับเออบางทีบางบางคนก็อาจจะไม่ค่อยได้ดังใจนะไม่ค่อยได้ดังใจก็อาจจะแหมพอไม่ได้ดังใจมาขึ้นมาก็ งี่เง่า <laughs> อะไรก็ไม่รู้นะนิสัยของคนเรา เออรอคิวบางคนเขาก็รอได้บางคนก็รอไม่ได้แล้วแต่นะ นะนานาจิตตัง โอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ